มานั่งเฝ้าบ่อปลา ปลากะหลายอยู่ กอไผ่กะมี กอพร้าวกะมี แน่นอนพี่น้องเอ้ย บ่อปลา ตุ่มจำตุ่มต่ำอยู่พุ้นละ โอ้ เป็นตาสอด บ่ยากบ่ทุกข์บ่ยาก บ่อปลาของพัฒนาที่ดินพุ้น ปลาอยู่บนขาวเปื้อเจ้ย แดดลมลมตกแล้ว ลงมานา มานาครับ ต้นขี้เหล็กก็ได้มาจากผมป่าไม้ นาเริ่มสิร่มรื่นแล้วเด้อ เขาสุดยอดเลย พุ้น ดอกบัว พ่ออุ้มเอ้ย ปีนี้มากินปลาลูกนี้เด้อ ตัวใหญ่ขนาด มีแต่ตัวใหญ่ๆ ดิ้นอยู่ตามๆ อยู่ อยากปลาซิวน้อย หมกก็ได้ หญ้างัวก็หลาย พุ้น ต้นมะต้นม่วงเต็มละ สุดยอดเลยครับ ขอบคุณพัฒนาที่ดิน ที่ขุดแก้มลิงให้ ตัวใหญ่ ตัวงาม ปลาดิ้นอยู่ทวนๆ อยู่ ตอนซ้อนเขาเด้พี่น้อง เขาก็งาม ปลาก็ตัวใหญ่ กอไผ่ก็งาม ต้นพร้าวต้นม่วงก็กำลังใหญ่กำลังงาม ตอนซ้อนเด้พี่น้อง ตอนนั้นซ้อนขนาด เสียงนกเสียงหนูเสียงกบเสียงเขียด ดังสนั่นพันพด นาปลอดสาร นาอินทรีย์ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์สูตรหมอดิน น้ำหมักชีวภาพ พด 2 น้ำหมัก พด 6 ปุ๋ยหมัก พด 1 เอ้ย เขาตอนซ้อนปานสั่งตัดเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพัฒนาที่ดิน ขอบคุณเกษตรที่ส่งเสริม ด้านวิชาการทุกชนิด แดดร่มลมตก